แล้วนะ
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ หากินไก่ครับ ไก่ครับเกือบสามสิบโล เมื่อวานแห ปีไก่ปีกอนมาเนี่ยโอ้ไม่ได้ปลานิ่นไม่ได้รุ่นนี่แหละเกือบสองโล ปีนี้เลยลองมาสัมเบิ้ง โอเคพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามครับว่ามันจะคือบ่มือนี่ โอเคครับไป
ปลากัน ปลากัน
พอดีเลยดินั่นนั่นไพ่แล้วไพ่แล้วมามาไกลๆแล้ว
อื้อหือ
ไพ่แล้ว ปลานิ่นนี่นี่ กูขอใจวะ
พ่อกับบ่เมียนนะติดผัก
วัดว่าหันมันคือว่าไพ่วะ ถึงสี่ห้าตัว แหงเอ้ยแหงเกยปากทอ <laughs> ไปเขาทอแล้วมั้งเนี่ย ลึก ข้าวถึงบอกข้าวว่าเป็นปลา <laughs> บอกข้าวแห้ง กู้ไฟจวดเมื่อกี้สงสัยเขาทอวะ ท่านได้เห็นตัวเนี่ย น้ำมันลึกเดี๋ยวไหลเบิ่งจังหน่อยกัน ไหลคุบหลายรอบแล้ว นี่แหละบอกข้าวแห้ง
เขาได้ปลาคอใหญ่อย่าฟ้องได้บอกข้าว
บ่เห็นวะสงสัยกลับเขาทอยหรือวะ ไฟบอกไงเมื่อกี้น่ะ
เขาก็เพิ่งห่วงปลาไม่ขอบ
เรียบร้อย
เอาทางคุณทางคุณ ย่างไปใกล้นะ
ตกตกตกน้ำ
ต้องเขียนเลยวะ
เอา
ต้องเขียนเลย
เออเยี่ยม
ซ้ำแขนพะนะ
เอากินไม่แล้วแฮะ
แขนสมายเหรอ
อ้าวว้า
ว้า ว
ว
กันเลย
สุดยอดเลย
กินเลยแฮะ
ตัวเดียวพอเลยนอน
มาหาอีกแล้ว
โอ้
ปากแน่แต่ว่า
ยังไงอ่ะช่างฝีมือว่าไงช่างฝีมือ โอ้โอ้ได้ขวด
อืม
นี่คือกัน
ทางนี้สงสัยเขาทอวะ
ว้าว
หนึ่งแต้ม
วัดตอง
ปลาเด็ก
โอ้ โอ้ my god นะครับ เบิ่งผลงานจ้ะ
มีดินอยู่ดิ ถ้ามางุ้มหาว่าเห็นมีดินอยู่
เบิ่งผลงานค่ะ ได้บ่นอ
มันดินอยู่ โอ้ย อายะ ปัญหาคือว่าเห็น มันงุ้มคือว่าเห็นนี่พอ โอ้
โอ
ย
้ หุย ปลาหยังนี่
ตอนงุ้มว่าเห็นไหมเอา โอ้
แม่ปลาบู
ย บูคอลิ้นสองครับ สีแต้มพี่น้อง โอ้ยสุดยอด เดี๋ยวรอบหน้าพาทีมงานมาชุดใหญ่ครับเดี๋ยวว่าจัดเต็มเลยแถวนี้ โอเคครับไป
โอเคครับพี่น้อง หลังจากยางวานในหลุมมาสักพัก มาเบิ่งหวังเข้าค้างไว้
มีป่าวะ
แล้วมันที่มีปลาบ่ ค้างไว้โดนแล้วครับ แต่เป็นยางในหลุมมาได้ประมาณ สองสามตัวละตัวไซโล ปลานิ่นปลานิ่นครับ
เครื่องทุ่งปุ๋ย มาในหลุมเลยเครื่องทุ่งปุ๋ยเลย
เอาละครับ โอ้ โอเคครับ เราติดตามครับ มันประมาณนี่ บาทนี่ ค้างไว้แล้วล่ะ เอาครับพี่น้อง เรียบร้อย
ตัวเดียวครับ ตัวเดียวกันแหละ
เก็บแห ตัวเดียวคุมอยู่ตัวใหญ่ไซโล โอเคครับพี่น้องมาติดตาม ตอนต่อไป
โอเคครับพี่น้องจบสรุป มองกักไว้ พวกขอท่าครับ หญ้ามันหลายคนหน่อย เอาบ่ได้มันสิตาย มองมันมองหยอดหลุมครับ สรุป ผลประกอบการมือนี้เลยครับ นี่แหละ ที่ไปได้มา ไอ อีกส่วนหนึ่งแม่บ้านเขาเอาไปเฮ็ดน้ำยาขนมจีนหมดแล้วครับ นี่ ปลานิ่น ปลานิ่นนี่ตัวละ โลกว่านี่ คิดว่า รอบหน้าจิมาขอเพิ่นลงไหมครับขางบ่อกุ้งเพิ่นเป็นคลองหลอด ปลาคอกันหลายครับ ที่เด็ดอยู่นี่ปลาบูนี่ ใจเลย โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยว รอติดตามนะครับเด้อ มื้อแลงเดี๋ยวให้ลุงบอล เฮ็ดสู้กิน ลุงบอลไปประชุมกับ คลองนี่น่าสนใจครับคลอง ที่เห็นละ มันเป็นคลองส่วนบุคคลนะครับคนบ่เคยเข้าเพิ่นบ่ให้ผู้ใดเข้า เจ้าของบ่อเพิ่นพามาของคลองเพิ่นพามามันโอ้ ป่าไม่แต่บอกโตไงเลยครับ ไซด์โลขึ้นเลย ตอนนี้เนี่ยเกือบสองเลยครับเนี่ย พี่น้องครับ ฝากติดตามต่อนะครับ ช่องหากินซามตาย by ลุงนัทขอบคุณครับ